ว้าวเทียบกันไปเลยออกมาแล้วจ้า Oh my blush dot blush หัวโตของแบรนด์ ทู พี คือทนกระแสเขาไม่ไหวจริงๆนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ซีจะมาสวอชบนแก้มให้ดูครบทุกสีแค่กล่องก็น่ารักแล้วอะเปิดอุ้ยก็มีพับแถมมาให้เป็นพับมัชเมลโล่แบบนี้นะส่วนน้อง blush แก feel art toy มากซีแกะออกมาแล้วเบอร์หนึ่งถึงเบอร์เจ็ดอาจจะเป็น blush on ซึ่งหัวแปรงเขาอะจะเป็นฟองน้ำแบบนี้ทุกคนใหญ่มาก เข้าใจแล้วทำไมถึงเรียกว่า blush หัวโต ส่วนเบอร์แปดเป็น contour เบอร์เก้าเบอร์สิบเป็นไฮไลท์แต่แปรงเขาจะไม่เหมือนกันเป็นหัวแปรงแบบนี้ เริ่มที่น้อง blush เดี๋ยวซีขอทาเทียบไปเลยข้างละเบอร์ศูนย์หนึ่งสี Sherbet Pink stamp ไปเลยที่แก้มปุ๊ไอฟองน้ำเขาเกลี่ยๆไปได้เลยอุ้ยสีนี้แบบน่ารักมากโทนแบบชมพูธรรมชาติ น่ารักหวานหวานๆเทียบกับเบอร์ ศูนย์สอง Poppy นะคะว้าอย่างง่ายนะ เนื้อเบาแต่แบบสีชัดมากสีจะมีความแบบชมพูพีชพีชใครชอบชมพูธรรมชาติ ศูนย์หนึ่ง ใครชอบชมพูลูกคุณหนู ศูนย์สอง ต่อมา ศูนย์สาม Vanilla Sky แค่ tap tap ไปอย่างเงี้ยไม่ต้องปะ นี่สีนี้จะออกโทนส้มนูดมีความแบบเกาหลีนวลๆสี่สี Sun Kiss ปึ๊บสีนี้จะเป็นโทนส้มบ่มแดด เอางี้โทนส้มสายเกาศูนย์สาม โทนส้มสายฝอศูนย์สี่